แม่น้ำกก กำเนิดบนเทือกเขา ไหลจากเมืองเชียงตุงในรัฐฉานประเทศเมียนมา ไหลผ่านอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ไหลผ่านเมืองเชียงราย และสายน้ำกกไหลออกสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย การเดินทางในครั้งนี้เริ่มต้นที่เมืองเชียงราย ล่องเรือไปตามสายน้ำกก ล่องทวนน้ำผ่านหาดเชียงราย ชมบรรยากาศสองข้างทางไปไม่ไกลนัก ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร อยู่ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย และจุดหมายของเราในครั้งนี้คือปางช้างกะเหรี่ยงรวมมิตร ล่องเรือมาขึ้นฝั่งเรียบร้อย เราก็นั่งช้างท่องภูกันต่อเลย เส้นทางช่วงเริ่มต้นของการขึ้นภู นั่งบนหลังช้าง ชมบรรยากาศ มองไปข้างหน้า มองซ้าย มองขวา ก็คือภูเขา สักพักก็เริ่มเข้าป่าดงพงไพร เลาะเขา เลียบห้วยไปเรื่อยๆ อ้าว แล้วพี่ควานช้างลงไปไหนอ่ะ จะลงไปถ่ายรูปให้ เอาอย่างนี้เลยเหรอ ควานช้างลงไปแล้วเพลินไม่ขึ้นมาสักที เอาไงดี นั่งหลังช้างเลยละกัน ช้างก็อยากเดินเย็นๆ เดินลงห้วยอีก แถมพ่นน้ำมีความสุขด้วย แล้วต้องบังคับช้างยังไงไหมอ่ะ เอาละ นั่งแบบนี้ก็สนุกดี และก็น่าจะปลอดภัย เพราะพี่ควานไม่น่าจะขึ้นมาแล้ว นั่นไงวิ่งไปถ่ายรูปข้างหลังแล้ว สนุกทั้งช้างสนุกทั้งคน นั่งช้างท่องภู มันจริงๆ เอาละสิ ข้างหน้าทางแคบ แต่ก็ไม่กังวล ปล่อยเป็นหน้าที่ของช้าง เขาก็ต้องมีทางไปของเขา เอาละสิ คราวนี้ช้างกำลังจะขึ้นเนิน โอ้โห ช้างไม่เสียว แต่คนนั่งเสียวแล้ว ทุกอย่างปลอดภัยและเพลิดเพลิน เริ่มเข้าใกล้หมู่บ้านบนภูแล้ว ผ่านมาร่วมชั่วโมงช้างก็ยังเดินสบายๆ เดินดูเต็มเรี่ยวเต็มแรง พอถึงตอนลงเอาไงดี พี่ควานช้างบอกว่า ไหลลงมาเลย ไหลผ่านด้านหน้างวงช้างลงมา โอ้แล้วช้างก็อำนวยความสะดวกให้แบบนั้นจริงๆ การนั่งช้างท่องภูคือได้ชมวิว แต่ประสบการณ์นั่งช้างครั้งนี้ สนุกแทบลืมดูวิวไปเลย